โลกประณามการบิณฑบาต ดูก่อนทุกท่าน ในโลกนี้หลายคนมักมีทัศนคติที่ไม่เข้าใจต่อการออกบิณฑบาตของพระภิกษุ พวกเขามองว่าการถือบาตรขออาหารเป็นเรื่องต่ำทราม และมักด่าว่าท่านดีแต่อุ้มบาตรเที่ยวขอก้อนข้าว แต่พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาวิธีการเลี้ยงชีพทั้งหลายการออกบิณฑบาตนั้น แม้จะถูกดูแคลนในโลก แต่เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ เหมาะสม และสอดคล้องกับชีวิตสมณะ การบิณฑบาตไม่ได้เป็นเพียงการขออาหาร แต่เป็นการฝึกความไม่ยึดมั่นถือมั่น ความถ่อมตน และความพึ่งพิงผู้อื่นอย่างรู้คุณค่า จงอย่าไปยึดตามคำตำหนิของโลก เพราะความบริสุทธิ์และคุณค่าที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจและเจตนาของผู้ปฏิบัติ สาธุ